สวัสดีครับ ผมซิกนาวจาก Signal Sport นะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้มีสิ่งดีๆมาแนะนำกันครับ เหมือนเดิมครับ แหมคุยกับผมไม่ค่อยพ้นเรื่องหน้าไม้ นะครับ ตัวนี้เป็น TenPoint Vapor 470 เร็วที่สุดในโลก แรงที่สุดในโลกนะครับ น้ำหนักไกลเบามาก เซ็ตมา 3.5 ปอนด์จากโรงงานนะครับ มี scope มีระดับน้ำ อย่างดีเตรียมมาให้เลยนะครับ ก็ บอกว่าเร็วที่สุดในโลก มันก็คงจะแรงที่สุดในโลกด้วย ไม่มีปัญหาครับ ใช้งานกันได้ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ไม่ใช่เร็วสุดแรงสุดแล้วตัวเท่าช้างเท่าม้ามันก็ไม่ใช่นะฮะ มีสายสะพายมีอะไรมาให้หมดเลย จริงๆตัวนี้มี Quick Driver ใส่ลูกดอกให้ 6 ลูก แถมลูกดอกอีกโหลหนึ่งนะครับ ทั้งมีแสงแล้วก็ไม่มีแสง ระบบขึ้นสาย AccuDraw สิทธิบัตรของ TenPoint เขานะครับ ค่อนข้างจะ ใช้งานได้ ดีเลยทีเดียวละนะครับ หมุนเข้าหมุนออกอะไรต่างๆ ไม่มีการมาปั่นมือให้มือพังนะครับ ตัวนี้ระบบเขาทำมาดีฮะ สามารถ เพิ่มความยาวเพื่อลดน้ำหนักในการหมุน นะครับ ส่วนตัว กล้องตัวอะไรพวกนี้เนี่ย โรงงานบอกว่า ทำงานได้ถึง100 หลาเลยทีเดียว จะถึงไม่ถึง เดี๋ยวคงได้ลองกันให้ดูครับ การใช้งานการบำรุงรักษาต่างๆ คงจะต้องอธิบายกันในโอกาสต่อๆไป เพราะว่า ตัวนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะมาก ใช้งานได้ดี แต่ว่ามันก็ต้องมีวิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วครับ ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ ส่งมอบกันได้เลย นะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ ราคาโปรโมชั่นต่างๆ คุยกับฝ่ายขายของเราได้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ